ยายเดินได้แล้ว ใจโย ใจโย ดีใจจังหมู ดีใจจังนะ นะ ครับแกทราบปี
นอนอยู่ประจำเตียงนู้นเลยเตียงนู้นกันนอนอยู่ประจำ
เบี้ยวเลยนู่นนะ
อะไรเตียงแกนอนอยู่เตียงนี้เลยนะ อะไรเตียงแกนอนอยู่เตียงนั้นเลย เตียงกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ต้องรองเท้าก็ไม่เป็นไรกับข้าวเลย
ระวังหูเพื่อนนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมีท่านสจ.สุชาติพิมพ์เสนนะครับโทรไปบอกเมื่อคืนว่ามีข่าวดีที่พื้นที่กลายก็คือผู้ป่วยติดเตียงที่เดินไม่ได้ประมาณ3 ปีแล้วฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยแล้วเกิดเดินได้ขึ้นมาก็โทรหาท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าศาลาเมื่อเช้าว่าก็ น่าจะไปดูกันหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็จะเป็นข่าวดีนะครับ เรา ทำงานเรื่องวัคซีนโควิดง่ายขึ้นถ้ามีกรณีแบบนี้บ้าง จากการลงพื้นที่ไปเชิญชวนประชาชนไปเชิญชวนชาวบ้านมาฉีดวัคซีนเนี่ย ปัญหาส่วนหนึ่งที่เราเจอที่ชาวบ้านไม่ยอมมาฉีดวัคซีนก็เขาจะอ้างเรื่องข่าวว่าในทีวีมีแต่ข่าวคนฉีดวัคซีนแล้วตายฉีดวัคซีนแล้วช็อกฉีดวัคซีนแล้วน็อก ฉีดวัคซีนแล้วเดินไม่ได้แต่ถ้ามีข่าวแบบนี้ขึ้นมาบ้าง ผมว่าพวกเราเนี่ยทำงานเรื่องวัคซีนเราทำง่ายขึ้น ยายล้วน เดินไม่ได้3 ปีฉีดวัคซีนแล้วเดินได้เนี่ยยายล้วนอาจจะพาคนอีกหลายพันคนที่ยังกลัววัคซีนอยู่ ออกมาฉีดวัคซีน ได้มากขึ้น นะครับแล้วก็เมื่อเราฉีดวัคซีนได้เยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้แล้วก็เราก็ จะเอาชนะโควิด -19 ได้ในที่สุดครับ
ยายล้วนชุมทอง ไป10 กี่ไป10มา มันก็ ยังไม่เต่าได้ไปตาเลยนะ เดินไม่รอดอยู่ แค่3 ปีได้แล้ว ยังคาดไม่เต่าได้
ไปชีพแกแน่
ที่บ้านอาณาเมยบ้าน โมด โมได้เลยโมติดโมแดง ซึ่งโมมาที่ได้แก่บ้านไล่โอนเลย ซึ่งไอ้ที่ยานี่อันเก็บเหล็กเปือน
ที่เด็กวันพุธ
ที่วันพุธตี 12
ตี 8แม่เดินได้วันฮะ
ซึ่ง ลุงก็ถึงตี 8เดินได้
เดินมาเดินมา
ซึ่งนี่
เดินมาเดินมา
แต่ต้องกุ้มนะ
เอาแต่เขาไม่หวาเขาไม่หวาเขาไม่หวา เอา
อย่าช่วยอย่า
ได้ช่วยนะแม่
ช่วยอย่าช่วย
แม่เก้าอี้มา
ช่วยเอง เราเดินเองแล้วนะ
เอาเดินมาฐานี้
เอาเดินไปนี่เลยครับเดินไปเลย
นี่ได้ถือ
สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ได้นี่ผมคิดว่าหลายส่วนประกอบกันนะครับ ส่วนแรกเองโอเควัคซีนเองนะครับ ก็เป็นตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายนะผมก็คิดว่าพอฉีดเข้าไปปุ๊บนี่นะมันก็จะมีการกระตุ้นนอกจากกระตุ้นภูมิคุ้มกันการติดเชื้อแล้วนี่ติดเชื้อโควิดแล้วนี่นะแต่ผมว่ากระตุ้นให้ เซลล์ต่างๆในร่างกายหัวใจอวัยวะต่างๆกล้ามเนื้อต่างๆนี่มันรู้สึกว่า กระตุ้นนะกระตุ้นก็ถือว่ามีแรงขึ้นนะครับนะนั่นเรื่องของวัคซีนกระตุ้นอันที่หนึ่งเรื่องของทางด้านจิตใจด้วยลูกหลานได้มาหมอรพ.ต.ที่มาฉีดมาดูแลกันถึงบ้านนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคุณยายก็มีกำลังใจ มากขึ้นนะครับมีคนมาใส่ใจดูแลนู่นนี่ผมว่าก็คิดว่าเป็นแรงที่ดีกันหนึ่งเพราะผมคิดว่าสองแรงบวกกันแรงของวัคซีนที่กระตุ้นร่างกายให้เข้มแข็งแข็งแรงมากขึ้นนะครับกับกำลังใจที่ดีขึ้นจากที่ หมอมาเยี่ยมกันนะครับประมาณนี้นะครับผมว่าทั้งสองส่วนก็ทำให้จากที่เดินไม่ได้มาช่วงตั้งเกือบ3 ปี ทำให้มีแรงขึ้นและสุดท้ายอย่างพอถามคุณยายตอนเช้ายายบอกว่าหลังจากฉีดปุ๊บ รุ่งเช้าทำไมเท้าที่มันรู้สึกว่ายังไงนะมัน แป๊บๆเจ็บๆอะไรอยู่มันก็หายขึ้นแล้วก็บอกลูกตอนเช้าว่า เหมือนแม่จะเดินได้นี่นะแล้วก็พอลงเดินก็เดินได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า ทำให้ ตัวเลขการฉีดวัคซีนนี่นะครับเมื่อข่าวนี้ออกไปนะครับคนที่กลัวคนที่กังวลอยู่นะครับก็จะ มีแรงจูงใจในการที่มาฉีดมากขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็ฝากเชิญชวนเลยนะครับนะพี่น้องชาวท่าศาลาหรือพี่น้องทั่วประเทศเลยนี่นะครับนะที่กลัวที่กังวลอยู่เอายายล้วนชุมทองเป็นตัวอย่างนะครับ
ยายเดินได้แล้ว ใจโย
โครงการ Chevron Enjoy Science Camp เป็น STEM for TVET ในหลักสูตรของ Active Physics ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะของกลุ่มอาชีวศึกษา
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด